เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมเซียจำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมได้อ่านและฟังคำแถลงนโยบายของรัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ผมมีความรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ผิดหวังที่ไม่มีนโยบายด้านแรงงาน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ตอนที่ท่านหาเสียงท่านได้พูดถึงนโยบายด้านแรงงานอย่างชัดเจนที่สุดพรรคหนึ่ง ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใช้แรงงานมานานกว่าสามสิบปี ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ครับ เรื่องนโยบายด้านแรงงานของรัฐบาลชุดปัจจุบันเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาปากท้องของพี่น้องแรงงานของผม ท่านประธานครับ ผมอยากให้ท่านขอสไลด์ด้วยครับผมอยากให้ท่าน เรียนไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานทราบว่าปัจจุบันแรงงานมีปัญหาอะไรบ้าง ผมจะขอพูดปัญหาสามเรื่องหลักๆครับท่านประธาน ปัญหาที่หนึ่งค่าจ้างไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพไม่ได้รับความคุ้มครองข้อสองไม่มีอำนาจต่อรองข้อสามประกันสังคมไม่ตอบโจทย์ผู้ประกันตนครับท่านประธาน ปัญหาเรื่องค่าจ้างไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพแรงงานไม่ได้รับความคุ้มครองค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยกว่าบาท ในปัจจุบัน ปรับขึ้นไม่ทันค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นค่าแรงควรจะมีมากกว่านี้ให้แรงงานสามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้อยู่ได้ไม่ใช่เพื่อให้มีชีวิตอยู่แบบไพร่ทาสไปวันๆการที่ค่าแรงถูกแช่แข็งโดยผ่านการข้ออ้างว่าโควิด สิบเก้า นั้น ปรับขึ้นทีครั้งละประมาณสิบกว่าบาทมันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพหรอกครับท่านประธานผมขอเรียนท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีว่านอกจากค่าจ้างของแรงงานไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพแล้ว การคุ้มครองแรงงานก็ยังถือว่าขาดตกบกพร่องด้วยปัญหาการคุ้มครองแรงงานที่ใช้อยู่ในปัจจุบันล้าสมัยมากครับกฎหมายแรงงานถือว่าล้าสมัยมากบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วณวันนี้อุตสาหกรรมของโลก มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้น การผลิตปัจจุบันไม่เหมือนเดิมแล้วครับท่านประธานวันนี้การจ้างงานรูปแบบใหม่ๆที่สามารถหลบเลี่ยงกฎหมายเต็มไปหมด ปัญหาคนงานที่ทำงานบนแพลตฟอร์ม การจ้างงานสถานะของเขาไม่ชัดเจนปัญหาแรงงานอิสระที่รับงานผ่านผู้จ้างงานไม่ซ้ำหน้ากันปัญหาคนจ้างงานรับเหมาบริการภาครัฐภาคเอกชนที่ไม่ได้รับความคุ้มครองใดๆจากกฎหมายแรงงานรวมถึงประเด็นต่างๆในกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ยังล้าสมัยเช่น วันลาคลอดที่น้อยนิด การเลือกปฏิบัติที่มีแค่เรื่องหญิงชายมาเป็นข้ออ้างในการจ้างจ้างงาน เวลาทำงานของคนทำงานที่มากเกินไป ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนเพียงพอ เหล่านี้คือปัญหาที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับท่านประธาน สอง ปัญหาไม่มีอำนาจต่อรองท่านประธานครับ ผมฝากท่านประธานผ่านไปหานายกรัฐมนตรีว่าทุกๆสิ้นปีเราจะได้ยินข่าวว่า โรงงานนั้นได้โบนัสแปดเดือนปรับเงินขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โรงงานนี้ได้โบนัสเก้าเดือนปรับเงินขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ผมอยากบอกกับท่านประธานว่าที่เขาได้โบนัสได้เงินได้มีการปรับขึ้นเงินเดือนนั้นล้วนมาจากอำนาจการต่อรองล้วนมาจากอำนาจการรวมตัวของพวกเขาทั้งนั้น แต่ก็ไม่มากหรอกครับบริษัทที่ได้โบนัสได้เงินขึ้นเยอะๆส่วนใหญ่แล้ว ไม่ได้ครับ เพราะกฎหมายประเทศไทยริดรอนสิทธิของคนงาน ไม่ให้เสรีไม่ให้เสรีภาพคนงานรวมตัวกันสร้างอำนาจต่อรอง แรงงานปัจจุบันถึงมี สามารถที่จะตั้งสหภาพแรงงานได้แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับท่านประธาน ท่านประธานครับ เป็นสหภาพแรงงานที่มีการรวมตัวกันในรัฐวิสาหกิจมีแค่ สี่สิบห้า แห่งเท่านั้น มีสมาชิกแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคน เป็นสหภาพแรงงานในเอกชน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแห่งเท่านั้นมีสมาชิก สี่แสน กว่าคนถือว่าน้อยมากครับท่านประธานเพราะอะไรครับเพราะว่าประเทศไทยยังไม่ให้การรับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด เกี่ยวกับเรื่องการรวมตัว การเจรจาต่อรองครับท่านประธานแม้ว่าจะมีข้อเสนอจากองค์กรสิทธิมนุษยชน ขบวนการแรงงานเองก็เสนอมานับครั้งไม่ถ้วน ยื่นหนังสือเป็นไม่รู้กี่ฉบับต่อกี่ฉบับแต่รัฐก็ยังไม่ให้การรับรองส่งผลกระทบต่ออำนาจของคนงาน และเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม เช่น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สหรัฐอเมริกาลงนามในคำประกาศ ระงับการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร จี เอส พี สินค้าส่งออกบางประเภทของไทย คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ด้วยเหตุผลปัญหาด้านสิทธิการรวมตัวกันเนี่ยครับท่านประธานท่านประธานครับ ปัญหาข้อที่สาม เรื่องสวัสดิการประกันสังคมไม่ตอบโจทย์ผู้ประกันตนณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ประกันตนมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านกว่าคนและมีกองทุนมากถึง สองจุดสี่ ล้านล้านบาทครับท่านประธานเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และยังมีเงินที่รัฐบาลค้างจ่ายอยู่ให้กับกองทุนประกันสังคมอยู่อีกประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับท่านประธาน ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากแต่รัฐก็ค้างจ่ายผมเรียนท่านประธานไปหานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานว่า คณะกรรมการประกันสังคมหรือบอร์ดประกันสังคมชุดปัจจุบันเป็นมรดกคสช.
หลังรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคำสั่งยกเลิกคณะกรรมการหรือบอร์ดประกันสังคมชุดเดิมแล้วตั้งชุดใหม่ขึ้นมาคสช.ยกเลิกไปแล้วนะครับแต่บอร์ดที่เป็นมรดกคสช.ยังอยู่ท่านประธานครับ จะจัดให้มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนี่ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ท่านประธานดูที่สไลด์นะครับวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คสช.มีคำสั่งให้จัดทำระเบียบการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนผู้ประกันตนให้เสร็จภายในสองปี แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานลงนามเห็นชอบระเบียบดังกล่าว ระเบียบไม่กี่แผ่นไม่กี่หน้ากระดาษใช้เวลาสองปีในการจัดทำระเบียบผมถามว่าแบบนี้นี่คุณจะไปแข่งขันกับประเทศไหนในโลกนี้ได้ ที่สำคัญครับท่านประธานนี่ผ่านมาสองปีกว่าแล้ว ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยว่าผู้ประกันตนจะได้เลือกตั้งบอร์ดเมื่อใดนะครับก็ฝากท่านประธานด้วยนอกจากนี้ที่ผ่านมานะครับระเบียบดังกล่าวยังมีการกีดกันไม่ให้ผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานข้ามชาติมากกว่าหนึ่งล้านคนมีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยครับท่านประธานฝากไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับช่วยเร่งแก้ไขระเบียบดังกล่าวด้วย การเพิ่มเติมสิทธิสิทธิประโยชน์ก็มีน้อยมากครับท่านประธานในสำนักงานประกันสังคมโดยเฉพาะผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ล่าสุดครับท่านประธานล่าสุดมีข่าวเพิ่มงบ ค่าหัวการรักษาพยาบาลผู้ประกันตนให้กับโรงพยาบาล แต่สิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ประกันตนไม่มีการปรับเพิ่ม เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับท่านประธานครับ จากข้อมูลสำนักงานประกันสังคมสถิติผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีอยู่ประมาณ สามล้านคนต่อมายอดสูงเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจากอะไรครับท่านประธานมาจากที่รัฐบาลตั้งเงื่อนไขการแจกเงินเยียวยา โดยตั้งเงื่อนไขว่า ประชาชนทั่วไปจะได้รับเงินเยียวยาต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ จำนวนผู้ประกันตนจึงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ มากถึง หกล้านกว่าคนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเพิ่มเป็น สิบ ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การที่มีผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนจำนวนมากนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ แต่ก็มีความเศร้าปนอยู่ในนั้นด้วยเพราะทุกคนที่เข้า มาสู่ระบบประกันสังคม ไม่ได้สมัครเพราะเห็นความสำคัญของกองทุนแต่สมัครเข้ามาเพราะนโยบายอื่นที่รัฐแบบชั่วครั้งชั่วคราว ดังนั้น มีความเสี่ยงสูงว่าในอนาคตจำนวนผู้ประกันตนจะหายไปครับท่านประธาน นอกจากนั้นแล้วปัญหาในสำนักงานประกันสังคมยังมีเรื่องการนำเงินไปลงทุนที่ปรากฏเป็นข่าว เรื่องความโปร่งใสอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาผู้ประกันตนไปใช้บริการโรงพยาบาลล่าช้า ได้รับยาคุณภาพต่ำ ปัญหาไม่สามารถสร้างแรงจูงใจให้แรงงานที่เป็น ลูกจ้างในการจ้างงานรูปแบบใหม่ๆเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกกองทุนได้ ผมขอฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีช่วยกำชับ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน เร่งดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมด้วยครับ อย่าหลงดีใจได้ปลื้มกับมรดกคสช.จะส่งผลกระทบกับกองทุนประกันสังคม ผู้ประกันตนจะได้รับความเดือดร้อนไปมากกว่านี้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับ พอกันทีกับบอร์ดมรดกคสช.ผู้ประกันตนทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยหรือแรงงานข้ามชาติทุกคนต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนของพวกเขาเอง เพื่อให้ดูแลผลประโยชน์ของผู้ประกันตนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตามเจตนารมณ์ของการก่อตั้งกองทุนประกันสังคม อย่าให้ผู้ประกันตนอยู่กับบอร์ดไม่ดี หนี้ไม่จ่าย เงินก็หาย ไม่ได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมต่อไปเลยครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพ นอกจากปัญหาที่ผมได้นำเสนอเบื้องต้น ยังมีปัญหาแรงงานอีกมากมายเช่น ปัญหาเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงาน ปัญหาความมั่นคงในการทำงาน ปัญหาพี่น้องแรงงานข้ามชาติที่ถูกรีดไถจากนายหน้าและเจ้าหน้าที่รัฐบางคน แต่เนื่องจากเวลาผมมีจำกัด ผมไม่มีเวลาจะร่างรายละเอียดเรื่องอื่นๆ แต่ผมมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นที่อยากจะชวนนายกรัฐมนตรี มาทวนความทรงจำ ที่ท่านเคยสัญญาไว้เมื่อสักครู่ท่านนั่งอยู่ตอนนี้ท่านไปไหนแล้ว ช่วยมาฟังคำถามที่ผมจะถามท่านด้วยครับ ผมขออนุญาตอ่านแถลงการของพรรคเพื่อไทยบางส่วน ที่มีขึ้นในวันแรงงานหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับท่านประธาน ให้ท่านประธานและประชาชนได้ฟังกันอีกครั้ง ทบทวนไปด้วยกัน คำสัญญาที่พรรคเพื่อไทยให้ไว้กับพี่น้องแรงงานทุกคนว่ามีอย่างไรบ้าง สโลแกนสวยหรูครับ รดน้ำที่ราก รายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับท่านประธาน พี่น้องแรงงานคือแรงขับเคลื่อนสำคัญในเศรษฐกิจและสังคมของประเทศมาโดยตลอด แต่แปดปีที่ผ่านมากลับเป็นภาคส่วนที่ถูกละเลย ได้รับผลกระทบสูงสุดจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำคุณภาพชีวิตเปราะบางย่ำแย่ลงจากแปดปีที่ผ่านมาค่าแรงถูกแช่แข็งรายได้ไม่พอต่อค่าใช้จ่ายภาระหนี้สิน รุงรัง ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้อีกทั้งยังเจอปัญหาสังคมยาเสพติดมลภาวะกัดกร่อนชีวิตพรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางแก้ปัญหาไว้สามแนวทางดังนี้ครับท่านประธานหนึ่งเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำพรรคเพื่อไทยจะยกระดับรายได้ของพี่น้องแรงงานทั้งระบบทั้งภาครัฐและเอกชนผ่านสองนโยบายหลักคือ ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันและเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีลดความเหลื่อมล้ำและลดทอนภาระหนี้สินให้กับพี่น้องแรงงานทั่วประเทศ นอกจากนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยเสนอเพิ่มเงินดิจิตอลให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปคนละหนึ่ง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาท ข้อที่สองศักยภาพแรงงาน พรรคเพื่อไทยให้ความสัมพันธ์กับการจ้าง กับการเพิ่มทักษะแรงงาน แล้วก็เพิ่มงานใหม่ ยี่สิบ ล้านกว่าตำแหน่ง ข้อที่สามสิทธิและสวัสดิการสวัสดิภาพของแรงงานพรรคเพื่อไทยจะยกระดับสวัสดิการที่พี่น้องแรงงานทั้งระบบ นโยบายยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคและระบบประกันสังคมส่งเสริมคุ้มครองสิทธิแรงงานเพื่อให้ได้สิทธิ์ การเข้าถึงการจ้างงานโดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติ ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว ก่อตั้งสหภาพแรงงานหรือองค์กรของลูกจ้าง ผลักดันให้รัฐบาลได้รับ การรับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ สิทธิการลาคลอด และเสนอกฎหมายแรงงานให้ทันสมัย ครอบคลุมธุรกิจรูปแบบใหม่และมีความยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย นี่คือแถลงการที่พรรคเพื่อไทยให้คำสัญญากับพี่น้องแรงงานในวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมา สวยหรู ดูดี ท่านลืมหรือยังครับท่านนายก ท่านประธานครับ จากแถลงการวันแรงงานก่อนการเลือกตั้ง มาจนถึงแถลงนโยบายรัฐบาล เรื่องอะไรบ้างที่ท่านสัญญาไว้แล้วมีในคำแถลงนโยบายรัฐบาลมาดูไปพร้อมๆกันท่านดูที่สไลด์ครับ การขึ้นค่าจ้างหกร้อยบาทเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทไม่มี สร้างงานใหม่ยี่สิบล้านตำแหน่งไม่มีส่งเสริมคุ้มครองสิทธิแรงงานไม่มีสิทธิวันลาคลอดไม่มีเสนอกฎหมายที่ทันสมัยไม่มีการรับรองอนุสัญญา ไอ โอ ไม่มีครับ มีเพียงสองเรื่องเท่านั้นก็คือหนึ่งเพิ่มเงินดิจิตอลและยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรค ท่านนายกครับ ก่อนหน้านี้ท่านออกแถลงการด่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมาว่า ละเลยการดูแลคุณภาพชีวิตแรงงาน แช่แข็งค่าจ้าง ไม่ให้สิทธิในการรวมตัว ท่านอุตส่าห์กระเสือกกระสนดิ้นรนจนได้เป็นรัฐบาล ท่านก็ละเลยเช่นเดียวกับรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยครับ ท่านก็ไม่สนใจแรงงานเช่นเดียวกับที่รัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการเขาทำนี่ครับ หรือท่านศีลเสมอกัน ถึงจับมือกอดคอหัวร่อตั้งรัฐบาลร่วมกันได้ เรียนท่านเรียนท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยครับ ท่านอย่าได้คิดไปลบนโยบายเรื่องค่าจ้างออกจากเพจพรรคของท่านนะครับ อย่าทำเหมือนพรรคการเมืองบางพรรคที่หาเสียงไว้ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท พอทำไม่ได้ มีคนถามมากๆมีคนล้อมากๆก็แอบ ไปลบออกจากเพจพรรค มันจะว้าวุ่นเอานะครับท่าน พรรคท่านนี่ล้อพรรคอื่นไว้เยอะนะครับ ท่านประธานที่เคารพผมขอเรียนท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีว่า ในวันนี้ผมไม่ขออะไรท่านมาก ผมขอเพียงให้ท่านเป็นคน ที่รักษาสัญญา ที่ให้ไว้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานโดยดำเนินการตามที่ท่านหาเสียงไว้เท่านั้น ย้ำชัดๆครับ ทำตามที่ท่านหาเสียงไว้เท่านั้น มีเรื่องอะไรบ้างครับหนึ่งเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท สร้างงานใหม่ยี่สิบล้านตำแหน่ง ส่งเสริมคุ้มครองสิทธิแรงงานให้เข้าถึงการจ้างงานโดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติ สิทธิวันลาคลอดและสิทธิแรงงานรวมถึงคู่สมรส ข้อนี้พรรคก้าวไกลเพิ่งเสนอกฎหมาย ให้สภาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ขอรัฐบาลอย่าปัดตกนะครับ ช่วยผลักดันด้วย เพราะว่าท่านหาเสียงไว้ ข้อที่ห้า กฎหมายเสนอกฎหมายแรงงานให้ทันสมัยครอบคลุมธุรกิจการจ้างงานรูปแบบใหม่ ข้อที่หก ส่งเสริมคุ้มครองสิทธิในการรวมตัวก่อตั้งสหภาพแรงงานหรือองค์กรของแรงงาน ล้วนเป็นนโยบายที่ท่านหาเสียงทั้งหมดทั้งสิ้น ข้อที่เจ็ด รับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่แปดเจ็ดเก้าแปด ข้อนี้ทำไม่ยากเลยครับท่านประธาน ข้อนี้ทำไม่ยากเลยครับท่านนายก ไม่ต้องเสียงบประมาณแม้แต่บาทเดียว รายงานผลกระทบ ข้อเสนอความคิดเห็นหน่วยราชการทำไว้เต็มไปหมดแล้ว แค่ท่านใช้อำนาจในการบริหารลงนามเท่านั้น ทำเท่านั้นจริงๆครับท่านนายก ท่านนายกครับ ผมถามแบบตรงไปตรงมา เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำครับ เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำถือว่าเป็นผลงานของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ ก่อนเลือกตั้งหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าจะทำได้จริงไหม จะทำได้จริงหรือเปล่า ท่านและทุกคนในพรรคต่างส่งเสียงเป็นเสียงเดียวกันว่าทำได้ทำได้ เคยทำมาแล้วสามร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศ ตอนนี้เป็นยังไงครับ ใครสั่งให้ท่านถอดเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำออกจากคำแถลงนโยบาย ท่านทำเองหรือว่ากลุ่มทุนผูกขาดที่ร่วมโต๊ะอาหารกับท่านเมื่อปลายเดือนสิงหาคมขอร้องท่าน หรือพรรคการเมืองที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ที่มีลูกจ้างมากมาย สั่งท่าน ท่านอย่ายอมนะครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี อย่ายอมให้รัฐมนตรีขี่คอกดหัวท่านเป็นอันขาด เสียชื่อท่านนายกหมด ท่านนายกครับ เมื่อคืนท่านได้ชี้แจงว่าจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ เร็วที่สุด เร็วที่สุดของท่านเมื่อไหร่ครับ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้า สองพัน ร้อยหกสิบหก หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วันไหนครับเอาให้ชัดๆไปเลยครับท่านนายก พี่น้องแรงงานของผมจะได้ทราบ และทุกคนจะได้สบายใจ ว่านโยบายที่ท่านหาเสียงไว้ท่านนายกจะทำแน่นอนภายในวันที่เท่าไหร่ แต่ถ้าท่านยังกักไม่ชัดเจน อาจจะมีพี่น้องแรงงานของผมต่อว่าท่านกระล่อนหลอกลวงเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะถือโกรธโกรธเคืองกันนะครับ ท่านนายกครับ คำพูดของคนเรานี้สำคัญจริงๆนะครับท่าน ท่านคงเคยฟังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ว่าเป็นอย่างไร ท่านนายกครับนโยบายด้านแรงงานนี้ไม่ได้เป็นโครงการอะไรที่ใช้งบประมาณมากมายเลย ใช้เพียงความกล้าหาญของท่านในการปฏิบัติหน้าที่ ทำตามสัญญาที่ท่านเคยให้ไว้ตอนหาเสียง ทั้งหมดทั้งมวลถ้าท่านทำได้ก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าท่านทำได้ท่านจะเป็นคนที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และแรงงานไทยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกันขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับท่านเซียตอบ